ครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ตามกันต่อครับกับหวยลาวพัฒนา ประจำวันที่ สิบสอง กันยายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ ลาว ลาวพัฒนาครับ ประจำวันที่ สิบสอง กันยายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ กันยายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด เด่นบนครับ เด่นบน สอง หก เจ็ด หนึ่งครับ สอง หก เจ็ด หนึ่ง ครับ เด่นหลักสิบครับ สอง สี่ หก เจ็ด เก้า หนึ่ง เด่นหลักหน่วยครับ หก เจ็ด แปด สอง สาม สี่ครับ เด่นหลักหน่วยหก เจ็ด แปด สอง สาม สี่ครับ จะเป็น เป็นชุดเต็มนะครับเนาะจับเป็นชุดเต็ม สี่หก สี่เจ็ด หนึ่งเจ็ด สี่แปด เจ็ดแปด หนึ่งสอง สองสามครับ เจ็ดสาม หนึ่งสาม สองสี่ หกสี่ เจ็ดสี่ หนึ่งสี่ สี่สองครับ แต้มครับ สี่ห้าหก เจ็ด แปดเก้า ศูนย์ เต็มแต้มครับ แต้มศูนย์ แต้มแปด แต้มสอง แต้มห้า แต้มสาม แต้มห้า แต้มศูนย์ แต้มสี่ แต้มหก แต้มศูนย์ แต้มหนึ่งแต้มห้า แต้มหก เด่นครับ จุดเด่น อ่ะ เอาไปเสี่ยงโชคบ้างได้ครับ จุดเด่น สี่หก หกสี่ สี่สอง สองสี่ หนึ่งสี่ครับ เด่นหาคู่ครับ เก็บหน้าจอได้ครับ เอาไปเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงสี่คู่ตัวห้าคู่ตัวนี้ได้ครับ ห้าคู่ตัวนี้ หาที่อื่นกับ หลายคู่นี่มันต้องเอาได้ครับ อันนี้เป็นชุดเต็มเฉยๆนะครับเนาะ เสี่ยงโชคเสี่ยงดวงแค่สี่คู่นี้ได้ครับสี่หกหกสี่สี่สองสองสี่หนึ่งสี่ครับ ครับสำหรับหวยลาวพัฒนาประจำงวดวันที่สิบสองกันยายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับเด่น อ่าเด่นบนครับเด่นบน เริ่มเขียนครับ เด่นบนกันล่างนะครับตะวันเด่นบนนั่นแหละครับ เด่นบนสี่ตัวมาหนึ่งถึงสองตัวครับเด่นสองหกเจ็ดหนึ่งครับเด่นสองหกเจ็ดหนึ่งครับ อ่า สำหรับเลขหลักสิบก็มีสองสี่หกเจ็ดเก้าหนึ่งครับ หลักหน่วยหกเจ็ดแปดสองสามสี่ครับ อ่าจับเป็นชุดเต็มครับชุดเต็มกับที่มีสี่หกสี่เจ็ดหนึ่งเจ็ดสี่แปดเจ็ดแปดหนึ่งสองสองสามครับ เจ็ดสามหนึ่งสามสองสี่หกสี่เจ็ดสี่หนึ่งสี่สี่สองครับ สำหรับเลขแต้มก็มีสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์ครับ เลขแต้มนะครับเนาะเลขแต้มมีสี่ห้าหกเจ็ดแปดกับศูนย์เจ็ดแปดเก้าศูนย์ชุดเด่นชุดเน้นชุดพันธงนะครับเนาะ ชุดจะไปเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงก็มีอยู่หาคู่ครับมีสี่หกหกสี่ สี่สองสองสี่หนึ่งสี่ครับ สำหรับเลขก็เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นเด้อครับฝากกดไลค์กดแชร์ทั้งสองสินพารวยเบิ่งคลิปให้จบเนาะครับเนอกบ่ครับโฆษณาก็ขอขอบคุณ หลายๆเนาะครับเนาะครับสำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะครับขออวยพรให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคน อ่าหันมาตั้งเสียงโชคเสียงดวงก็ลองเอาไปพิจารณาเบิ่งเด้อครับสี่หกหกสี่ สี่สองสองสี่ หนึ่งสี่ครับ ครับขออวยพรให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนจงโชคดีเด้อครับสวัสดีครับ